โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องฟาร์มก็ได้ผักกูดมาน้อยนึงเหล่านี้เลย เดี๋ยวนี่ห้อยบักเลยได้ทุกคนมาเบิ่งไกลๆไหมนี่นี่ป้าถูก เป็นตาสะอ่อนขนาดเลยนี่โอ้ได้แล้วเนาะเดี๋ยวกินแรงน้องฟาร์มนี่ ส่วนคนอื่นๆกะ โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ฮอดวังอันแรกที่เราพากันมากันแล้วนี่ สามนอสี่นอเป็นตาสะอ่อนขนาดเลย นี่เลย สบายดีเนาะสบายดีเมื่อทุกผู้ทุกคนเลยพบกับน้องฟาร์มอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะกะเทมเฮือ เฮือไล่ไข่ยอยเนาะทุกคนอาจสิหูแล้วว่าน้องฟาร์มกำลังไปยังเนาะทุกคนเพราะว่ามีเสียงขึ้นมาคือชื่อชื่อ น้องฟาร์มกำลังย่างไปห้าน้ำนั่นเองเนาะทุกคนเนาะตามมาเลยนี่มากับน้องๆเนาะมือนี้ก็นี่จ้าผู้สาวมาห้าผู้บ่าวก่อนมื้อนี้ กำไรชีวิตก่อน <laughs> นำคนผู้บ่าวไปก่อนผู้บ่าวผู้บ่าวมีแหงเนาะผู้บ่าวผู้ท้าได้ก็คือไปนำผู้สาวเนาะทุกคนเนาะย่างไปนำกัน ตอนนี้ก็กำลังที่ลงไปที่ห้วยซอยเนาะ ก็คือไปงมเอาห้อยแล้วก็ไปห้าเก็บผักกูดเนาะไปห้าห้อยห้าผักอะไรทุกคนเลยหลายๆคนก็ข้อมาว่าอยากเห็น ไปเก็บผักแต่ว่ามื้อนี้น้องๆบ่ได้มาเนาะน้องผู้หญิงก็บ่ได้มามีแต่นี่เลยเด็กชาย วันนี้เด็กชายจะพาไป
เพื่อตาปี้แท้
ลองตบลองตบเบิ่งดู
ลองตบมึงหน่อยลีโอ้
ยัง
ยัง ฟังเสียงไปนะ
ป้าดโถมักหมีหรือว่ามักม่วงทุกคนเป็นพวงเป็นพวงเลย
หน่วยนี้ได้ลี
เออนี่
หน่วยนี้นี่ได้ลีซุกหรือเปล่า
พี่หน่วยสุกเป็นหน่วยนี้พี่
นี่หน่วยนี้นี่ นี่ นั่นนี่
นี่
หน่วยได้ซุก
หน่วยสุก
เฮ้ย ใช้หน่วยได้ซุก
หน่วยสุกเป็นหน่วยนี้
เออหน่วยดำคอเมื่อกินได้ป่ะ
กำลังตามน้องๆไปน้องๆพาไปเนาะ ไปงมเอาห้อยไปอาบน้ำต่างอาบน้ำได้อะไรทุกคนเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ กะมื้อนี้กะมีไก่เป็น น้องวนโตกับน้องวนเนิ่นเนาะ กำลังพาน้องฟาร์มไป สิเห็นแต่มังฮุงสุกได้ยามนี้เพราะว่า โอ้ บ่ฮู้ว่าเรื่องแดดหรือว่ามังฮุงสุกเนาะเพราะว่ายามนี้มีแต่มังฮุงที่ยังเหลืออยู่ โอ้ นี่เด้มีน้ำตกมี มีวังอยู่หั่น คือบอมาทางฝั่งน้ำตกไปทางนั้นบ่ โอ้โหลง ลงบ่ได้ที่ต้นไม้ โอ้สดชื่นแล้วทุกคน ได้ยินเสียงน้ำแล้ว มี มีแห้งแล้วบัดนี้ เสียงน้ำ เย็นจะจ้อยแล้วบัดนี้ นี่ โอ้โหโอ้โห นี่เลย โอ้ โอ้บอนนี้ก็เป็น บอนก็เจ้าอาบน้ำดินี่ นี่
ลงแล้วบ่
มาเด้อทุกคนว่าสัน ลองลองลองจับเบิ้งมีห้อยปะ ใส่ ได้ได้ห้อยนึงแล้ว มาเด้อทุกคนว่าสันลงไปปึ๊บลงเลย กำลังงมห้อยอยู่เนาะ แต่น้องฟาร์มบ่แน่ใจว่าสิมีผักกูดบ่นั่งพักผ่อนแป๊บนึงก่อนทุกคนเอ้ยน้องฟาร์มเมื่อยเนาะ ย่างมาเมื่อย ให้น้องๆลงกันก่อน นี่เลยทุกคนน้องๆลงไปไว้เอา
โอ้ เพิ่นบ่ฮ้อนเนาะ
ได้ห้อยมาซ่องตูโอ้โห
ลูกมาแก้กันนี่ละใครเนี่ย
นี่ห้อยอันนี้น้องฟาร์มกับบ่ฮู้เนาะว่าห้อย ภาษาลาวเอิ้นว่าห้อยหยังเนาะแต่ว่าแถวบ้านน้องฟาร์มก็เอิ้นว่า หอยซ้อยกล้วยเนาะอันนี้
ไปละลูกลี
นี่เลยเป็นห้อยเนาะห้อยห้อยขนยาวห้อย
ได้ป่ะ
เอาไป
ตามตามอันละ
อบใส่ผักกูดนี่คักขนาดเลย
ค่อยพอกันอะไร เอาดิ
อ่า โอ้ นี่เลย เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวน้องฟาร์มก็สิลงไปงมน้ำก่อน นี่
ปะปิ้งเหรอ เมื่อ โอ้ป่ามาอีกแล้ว จะได้ว่าลายที่ได้ป่า
เลิกบ่ นี่เลยทุกคน ผักกูดเนาะ นี่ สะอ่อนขนาดเลยเนาะ
ได้ละป่านะ
หลายๆคน
ไปละ
นี่คัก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  นี่เลย นี่
อ้าว
ผักกูด ป้านี่อันนี้ก็มี ป้าตายนี่นี่นี่วันลีนี่ มันคือเป็นแนวนั้นวะ
ยานค่อยกินระเบิด
ป้า
สามตัวเอา
สามตัว
อันนี้นี่น่าจะเป็นปลาเขาเรียกปลาไทยเพราะสารเคมีก็เยอะ
นี่
มันตายย้อนเลยสารเคมีคน
เลิกได้บอนนี้เนาะ ผักกูดว้าวงามขนาดเลยนี่ โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องฟาร์มก็ได้ผักกูดมาน้อยนึงเหล่านี้เลยเดี๋ยวน้องฟาร์มที่ลองงมห้อยเบิ่งเนาะเพราะว่าไปทางคุณมันเลิกเกินไปน้องฟาร์มกระยานเนาะเพราะการลงน้ำเลิกก็เลยที่งมตามแถวนี้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นบอกว่ามีมีแน่นอนเนาะห้อยอยู่แถวนี้ทุกคน เดี๋ยวน้องฟาร์มงมน้อยนึงแล้วก็ซี ซีไปเก็บผักกูดแล้วเนาะทุกคน โอ้นี่ดิ อันแรกของเราเลยดีใจขนาดเอื้อยใจห้อยอันนึงละเด้อนี่นะ โอ้ป่าตาย โอ้นี่ห้อยบักเลยได้ทุกคนมาเบิ่งไกลๆไหมนี่ นี่ป้าถูก เป็นตาสะอ่อนขนาดเลยนี่โอ้คันเป็นแบบนี้นี่ก็รวยแล้วนี่ ได้แล้วเนาะเดี๋ยวกินแรงน้องฟาร์มนี่ ส่วนคนอื่นๆก็ หากินเอาเองเด้อ เว้ายอกเนาะทุกคนแล้วก็ที่มามื้อนี้ที่แปลกใจสุดนี่เดี๋ยวน้องฟาร์มพามาเบิ่งนี่เป็นอย่างยังกับบ่ฮู้เลยทุกคนตามมา นี่ ทุกคนมาเบิ่งนี่ ป่าตายเนาะ น้องๆลงไปเห็นโผล่ออกมาเทละโตเทละโตเป็นหย่อนยังกับบ่ฮู้เลยมีแต่ป่าตัวที่กินแสบๆแล้วนี่แต่ว่า สาเหตุตายหย่อนยังกับบ่ฮู้เนาะลอยนำขึ้นมาเลย โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ฮอดวังอันแรกที่เราพากันมากันแล้วนี่ ฮอดนี้แล้วเนาะแล้วก็ห้าทางเดินต่อไปปัน ขึ้นไปทางเทิงเนาะที่แรกน้องๆเลือกลงทางลุ่มแต่ว่าลงทางลุ่มแล้ว มันคุ้นเนาะเพราะว่าเฮาย่างอยู่เทิงลงมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนแผนเนาะย่างขึ้นไปทางเทิงทุกคนเลย ย่างงมไปห้าทางนั้นเนาะ จับน้ำขึ้นไปเนาะน้ำนี่ก็เป็นน้ำตุ่มได้ น้องๆก็ย่างไปก่อนเนาะย่างนำบ่ทันแล้วน้องฟาร์มค่ะน้องๆย่างไหวเนาะ น้องฟาร์มทักษะบัด น้องล่างไปบ่เป็นอย่างเนาะทุกคน ว้าว โอ้โห น้ำโอ้โหตัวนี้ บ่มีบอนมาเลยเหรอไล่มาจากบอนนี้ทุกคนนี่ บอนนี้ก็บ่มีน้ำ โอ้ทะลุมาเลย มักปลาหั่นแหละ โอ้นี่เลยทุกคนอันนี้นี่เป็นหน่อไม้ขมเนาะ ก็ว่าอยู่เป็นยังมันบ่มี เครือบ่เออบ่มีเครือ บ่มีซุ่มเนาะมันโตเนาะย้อนว่ามันมีหากนี่เลยทุกคนมีหากเนาะแล้วก็นี่ เป็นนอนอกำลังโผล่ขึ้นมาหนึ่ง สอง สามนอสี่นอเป็นตาสะอ่อนขนาดเลย นี่เลย ตัวนี้นี่จะเป็นนอคุ้มที่เขาจะเอามาปลูกเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นนอที่เกิดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นแล้วเราบ่สามารถเอาไปได้เนาะทุกคนได้แต่หับสมแล้วก็เอามาฝาก นี่นอนี่ก็ นอกำลังโผล่ขึ้นมาถึงดิน คักๆเลย
ได้แค่มอง
ก็ได้แต่เบิ่งแหเลยบ่มีทันได้กินดอก
<laughs> เอาไหมดูวันนี้ว่ายังเกาะ โอ๊ย
จ้ะ ปีนมือ
โอ้โห เบิ่งทุกคน <laughs> นอโพมาหดดินเออมาหดทางนี่เลย
สัตว์
วันวันลีบอกว่าได้แค่มอง <laughs> บ่บ่มีสิทธิ์รับประทาน โอ้โหทุกคนเบิ่งมันมาหดนี่ล่ะ
บ่บ่ตรงหูอ่อนเจ้าของสวนอยู่ว่ะ
เบิ่ง มันสิลามมาฟังนี่ล่ะ
โอ้พี่เด้ นี่นี่นี่
มันสิลามมาฟังนี่ล่ะมันสิขึ้นป่ะ
มันสิบ่มีทางให้เที่ยวเลยนี่
แม่นมันสิบ่มีทางให้เที่ยวหรอกมันสิลามละ เบิ่ง
ปาติโห
โอ้ปะโถ นี่ มาอีกแล้ว ข้อเบิ่งเด้อบ่ได้เอาไปดอก <laughs> เบิ่งซื่อๆเบิ่งแล้วก็
ครับเบิ่งไปแล้ว ไปไปแล้วก็ไปไปเนี่ย
เก็บไว้เป็น ภาพความทรงจำ เบิ่ง
โอ้คนสิว่าแล้วก็
ส่วนโน ทุกคนเอ้ยโคตรที่จะเมื่อยเลยเนาะ กระไดห้อยมาบ่ค่อยไล่พอปันได้เพราะว่าบอนที่น้องฟาร์มกับน้องๆมางมนี่เนาะก็คือบอนที่เขาจะเห็นให้เฮ็ดส่วน เพราะว่าเสาแหลงเขาจะบ่มีแนวอยู่แนวกินเขาจะก็สิลงมางมนะทุกคนเนาะแต่สิ่งที่ได้มาก็คือผักกูดล่ะค่ะ มีอีกซำนี้เนาะอยู่นำทุ่งน้องน้องเอาไปก่อนละอันนี้นี่น้องฟาร์มเก็บมาใหม่ทุกคนเอ้ยละค่ะ มีห้อยกับผักกูดนี่เนาะละค่ะ ได้ป่าทุกคน ได้ป่าที่ได้มาเมื่อกี้เนาะตอนนี้ก็น้องๆก็ไปเบิดละเลือดได้น้องฟาร์มเนาะบ่ฮู้ว่าน้องๆไปทางใดกันทุกคนเอ้ยแต่น้องฟาร์มก็เกียมโตสิเมื่อแล้ววันนี้เนาะ จ้ะคลิปนี้ก็บ่มีอันไลเนาะทุกคนเนาะน้องฟาร์มเองก็พาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศคำ แคมห้วยเนาะบ่แม่นคำห้วยนะแคมห้วยแคมห้องเนาะพาทุกคนมาเบิ่งนำกันทุกคนเอ้ยแล้วก็ได้อาหาร นี่เมื่อ โอ้อันนั้นมันเป็น ซุ่มโลคมได้หั่น
มีอยู่ปะ
มีบ่ เขาจะปลูกแม่นบ่ โนคมที่เขาจะปลูกเองทุกคนเขาจะขุดมาปลูกไว้บ่แม่นเกิดจากธรรมชาติเนาะตัวนี้ก็คือ ไปขุดอยู่ สวนโนคมมาปลูกอยู่นี่ เอ้ยตกใจหมดซอกแท้ซอกว่าบ่เห็นเนาะยืนอยู่หันทางเอ้ยคือว่าไปป่าแล้วซั่นดอก โอเคเนาะสุดท้ายนี้น้องฟาร์มเองก็ต้องขอ ลาพาจากกันไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ
ตายด้วย
เจอกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้น้องฟาร์มเองก็ต้องขอกล่าวคำว่า สบายดีเนาะทุกคนเนาะ